ตามหารถพิสูจน์รักตอนที่ 2 PowerSearch ค้นรถค้นรัก
เมื่อวันก่อนน่ะพี่ไปดูรถมือสองมาหลายคันเลย
อือฮึ
ไม่รู้ว่าน้องเดียมีสเปคชายในฝัน
เดียเหรอ
เย้ย มีรถในฝันแบบไหนจ๊ะ
เดียชอบดำดำดุดุแรงแรงๆแต่ว่าข้างในฟรุ้งฟริ้งนุ่ม
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ
นวล
โอ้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 
้ดำดำดูแรงๆข้างในฟรุ้งฟริ้งนุ่มนวลเป๊ะเลยครับเป๊ะเลยครับน้องเดียเป๊ะเลยครับเอาในคุณจืดเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อยสิ
เหรอ อะ อ๋อครับครับครับ
ความจนนี่มันพูดยากจริงวะ วันนี้พี่กายขับมาเลยครับคันนั้นเลยดำดุใหญ่มันเงาถึงแม้รถของพี่จะไม่ฟรุ้งฟริ้งแต่ว่าใจของพี่กายฟรุ้งฟริ้งมาก
ว้า ดำค่ะ
โอ้โหเ
เลยดูหน้าก็รู้ฟรุ้งฟริ้งแน่ฟรุ้งฟริ้ง
โอ้โหจะอ้วก จะอุ้ย
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวป๋าจัดให้ เอ้าเปิดคอม
โห
เข้าเว็บkrungsrimarket.com ดูตรงต้องการซื้อรถเช่นเคย
โอ้ครับ
แต่คราวนี้เราพอจะรู้สเปคที่เราอยากได้แล้วใช่ไหมงั้นเรามาค้นหาแบบละเอียดคลิกเลยจากนั้นก็ระบุที่เราอยากได้ไปเลยประเภทรถยี่ห้อแต่ถ้าน้องยังไม่รู้ก็ละไว้ก่อนไปเลือกสีที่ต้องการก็พอ
โหเพียบเลยป๋าแต่ก็มันก็เหมือนที่เว็บอื่นๆเขาหากันทั่วไปนะป๋า
ไม่ดูนี่มันต่างกันตรงนี้ดูที่แถบดำๆด้านขวาสิมันคือกรุงศรีมาร์เก็ต Power Search Power Search <laughs> ดียังไงดูนี่เขารวบรวมข้อมูลจำเพาะให้เราไว้แล้วเช่นรุ่นอะไรปีอะไรจังหวัดไหนมีกี่คันอยากได้รถแรงๆก็ไปดูตรงที่เขียนว่าซีซีรถว่าเครื่องเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่ามีกี่คันเพื่อประกอบการตัดสินใจของเราไงล่ะง่ายมาก
ง่ายครับวันนี้น้องเดีย ดำดุมาแล้ว
นี่ดอกไม้เด็ดมาจากหน้าร้านให้น้อง
ว่าแต่ป๋า2-3 วันเนี่ยผมต้องไปต่างจังหวัดไม่มีเวลามานั่งกดหาทำไงดีละป๋าช่วยดูให้ผมเรื่อยๆแล้วโทรบอกผมนะ
นี่เลยไปที่เว็บหน้าแรกกรุงศรีมาร์เก็ตเขาเตรียมไว้ให้แล้วอีก2ทางก่อนอื่นไปคลิกที่ประกาศหารถแล้วลงข้อมูลที่เราชอบ
โอ้โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยป๋า
เสร็จแล้วคลิกลงประกาศซะแล้วคนที่เขามีรถจะขายเขาจะมาดูที่ประกาศของเราคนไหนที่เขามีรถที่จะขายตรงกับเราเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเองสบายไหมล่ะ
อุ้ยสบายฮะ
เอามาดูนี่ต่อข้างๆประกาศหารถจะมีฝากค้นหารถเห็นไหมคลิกซะลงข้อมูลไว้เช่นเดิมแต่คราวนี้ถ้ามีใครโพสต์ตรงกับเราเมื่อไหร่ระบบเขาจะส่งอีเมลมาหาเราในวันรุ่งขึ้นทันที
โอ้ โอ้ โอ
เรียกว่ามีรถตรงปุ๊บกรุงศรีมาร์เก็ตจัดให้ปั๊บ
้ เฮ้ยสุดยอดเลยป๋า
เย็นนี้ไปกินจิ้มจุ่มกันไหม
อย่างคันนั้นก็ขายสนใจไหม
โอ้ยแล้วป๋ารู้ได้ไงว่าเขาขายหรือเปล่าเจ้าของรถก็ไม่อยู่ด้วย
แว็บ
หือ
เห็นนี่ไหม ไม่ว่าไปที่ไหนถ้าเจอสติ๊กเกอร์ QR Code แบบนี้
โอ
นั่นหมายความว่ารถคันนี้ประกาศขายอยู่ในเว็บkrungsrimarket.com
้
แล้วเอามือถือขึ้นมาสแกน QR Code นี้ได้เลยครับ
โอ้โห
เยี่ยม
โอ้
<laughs>
กดไลค์ให้เลย
หารถได้แต่ตังมีเปล่าตังอะตังอะ
เออ ตังค์ไม่มีมีแต่ไลค์
ไม่ต้องกลัว
โอ้
แค่มา จัดกับป๋า
ถ้ามีปัญหามาให้ป้าจัด ป้าจะแค่จัดแค่มาจัดกับป้า
ซื้อขายรถมือสองพร้อมสินเชื่อจัดกับป๋าได้ที่krungsrimarket.com
ถ้าน้องไม่มีที่พึ่งมีปัญหานิดหนึ่งให้เรียกป้า